พิษณุโลกลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาครับกระเด็นกระดอนครับลูกนี้ครับครับฉัตรกำแพงเพชรครับจะขึ้นมาวางโซนให้ตะวันนาก่อนใบแรกครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้สวยเลยครับ โอ้โหผมบอกคู่นี้มันแน่นอนครับ ทางด้านของซุปเปอร์ช่างนี่กับพี่ต๋องครับอยุธยาครับ พี่ต๋องวังโบราณครับ พี่ต๋องเข้าวงมาลูกนี้จะตีเลยครับตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดเท่านั้นครับ ลูกนี้พี่ต๋องเข้าวงมา ยกขึ้นมาแล้วใส่คาไปก่อนครับใบแรกครับโอ้โห ฉัดเข้าวงมาเร็วมากครับ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับแล้วเปลี่ยนไปอีกหนึ่งลูกครับพี่ต๋องก็จะตีไล่อย่างเดียวแล้วครับ ผมบอกแล้วครับมันแน่นอนครับวันนี้ครับทุกคู่ครับ เรามีคู่มันๆให้ทุกคนได้ชมครับยันรอบชิงชนะเลิศครับวันนี้ครับติดตามชมได้เลยครับ ลูกนี้ทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับส่งพี่ต๋องอยุธยายกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้ออกข้างครับ ลายยังไม่ตรงครับจะซ้ำอีกหนึ่งลูกครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วต่ำไปครับลูกนี้ครับโอ้โห เอาครับ ทางด้านของโด่งชัยภูมิครับจะต้องขึ้นมาเซฟครับ กะขึ้นพิงเลยหรือเปล่าครับ ใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ โด่งชัยภูมิครับโอ้โหยกขึ้นมาตีเลยครับไม่วางนะครับ เอาครับลูกนี้ต้องกันแล้วครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับแล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้สวยครับ เอาครับเรามาดูครับตะวันนาครับส่งนัดพิษณุโลกเข้ามาตีครับตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับนัดพิษณุโลกลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาครับกระเด็นกระดอนครับลูกนี้ครับ ติดด้วยครับโอ้โห ดูครับ ยกขึ้นมานี่เต็มเหล็กเลยครับ เอาครับทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับโอ้โหแล้วลูกนี้ดูครับ นัดพิษณุโลกเข้าวงมาลูกนี้ครับตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับนัดพิษณุโลก ลูกนี้ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบสกิดเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับจะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองครับทางด้านของ ฉัตรกำแพงเพชรครับ ได้หรือเปล่าครับ เอาครับสองคะแนนแล้วครับ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สามครับตะวันนาครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาครับสามคะแนนครับในไม้แรกครับตะวันนาออกนำไปก่อนครับ